เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่ เหลือเชื่อ แต่จริง
ลูกเป็นนักเรียนฝันในฝันวิทยาทางไกลผ่านจานดาวธรรม ลูกเข้าวัดครั้งแรกเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ ในงานตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี แม้ว่าลูกจะอยู่ไกลถึงจังหวัดสงขลาอุ้ยเด็กคนสงขลา สงขลา แต่ลูกก็ได้มาร่วมงานบุญใหญ่ที่วัดอย่างสม่ำเสมอ ทำบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลยค่ะ แต่ว่าลูกเกิดที่จังหวัดลำพูน ลำพูนในครอบครัวเกษตรกร มีพี่น้องด้วยกันแปดคน เป็นชายสี่คนหญิงสี่คน ลูกเนี่ยเป็นคนที่เจ็ด ชีวิตของลูกเจอกับความลำบากมาตั้งแต่เด็ก ต้องอดมื้อกินมื้อ เพราะรายได้ของครอบครัวไม่พอกับรายจ่าย ลูกน่ะไม่เคยมีรองเท้าดีๆใส่ไปโรงเรียนเหมือนเพื่อนคนอื่นเขา พอพักเที่ยงลูกก็ต้องวิ่งกลับมาทานข้าวที่บ้านทุกวัน เพื่อให้ทันเข้าเรียนช่วงบ่าย และยิ่งตอนเที่ยงวันด้วยแล้ว แดดจะแรงมาก แดดร้อนแรงจนพื้นถนนร้อนระอุทำให้เท้าพอง ตัวไหม้เกรียม บางวันลูกวิ่งกลับถึงบ้าน แทนที่ลูกจะได้ทานข้าวมื้อกลางวันให้อิ่มท้อง แต่ก็พบว่าตู้กับข้าว มีแต่ตู้กับจานเปล่าๆแม้ข้าวสักจานก็ไม่มี วันนั้นทั้งวันลูกก็ทนหิวเอา ทนไม่ไหวก็ต้องดื่มน้ำเปล่าแทนข้าว เพราะพ่อกับแม่เอาข้าวไปซ่อนไว้บนเพดานบ้าน เพราะกลัวว่าวันนั้นข้าวจะมีไม่พอกินพร้อมหน้าพร้อมตากันในมื้อเย็น ต่อมาลูกได้ย้ายไปช่วยพี่สาวทำนาอยู่ที่จังหวัดเชียงราย พออายุได้เพียงยี่สิบปีเท่านั้น พี่สาวก็จัดการแต่งงานให้เป็นฝั่งเป็นฝา อืม เพราะเห็นว่าหนุ่มคนนี้มีฐานะดี ลูกก็จำใจแต่งงานกับเขา ทั้งๆที่ใจจริงลูกก็ไม่ได้รักเขาเลย แต่ก็ต้องทนอยู่ร่วมกันมาจนกระทั่งมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน แม้ว่าครอบครัวของสามีจะค่อนข้างร่ำรวย แต่ในฐานะสะใภ้ ลูกก็ยังต้องทำงานหนักอยู่เหมือนเดิม ยิ่งไปกว่านั้น พ่อแม่ของสามีเมื่อเห็นว่าลูกทำอะไรไม่ถูกใจ ก็จะเอะอะโวยวาย ถ้าลูกตอบกลับท่านก็จะโกรธแล้วก็ด่าแรงๆว่า ลูกคนจน ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ เรานะมันลูกคนจน ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ให้รับฟังอย่างเดียว แล้วก็พานจะไล่ลูกออกจากบ้าน ทั้งทั้งที่พ่อแม่ก็อยู่แยกกันคนละหลังกับลูกและสามี จนมาวันหนึ่งพ่อแม่สามีด่าสาเสียเทเสีย จนลูกหมดความอดทน หลังจากอึดทนมานานแล้ว ทีนี้นี่ ไม่อดทนละ เลยตอบกลับไปบ้าง แบ่งปันให้คำกลับไป ท่านก็เลยโกรธ โกรธมาก ถึงก็ยื่นคำขาดไล่ลูกจากบ้านสามีเลย แล้วก็ยังห้ามไม่ให้สามีตามลูกไปด้วย โดยบอกว่า จะซื้อรถยนต์คันใหม่ และจะหาภรรยาใหม่ๆมาให้ อ่า แต่สามีของลูก ปฏิเสธ ภรรยาใหม่กับรถคันใหม่ แล้วก็ตอบกับแม่ว่า ภรรยาใหม่นะแม่ จะหาเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่จะหาคนที่
แม่ของลูก
คนที่จะมาเป็นแม่ของลูกผมน่ะผมว่าหายาก พอท่านได้ฟังเท่านั้นพ่อแม่สามีก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย จึงไล่แต่เพื่อสามีของลูกออกจากบ้านไปด้วยกัน อย่างนั้นก็อับไปหิ <laughs> ออกไปด้วยกันทั้งคู่เลย ลูกกับสามีก็ออกจากบ้านมาโดยที่ไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่เพียงบาทเดียว แปลว่าเอามือล้วงกระเป๋า ดึงมา ไม่มีเลย มีเพียงกระเป๋าสัมภาระเพียงใบเดียวเท่านั้น ลูกจำใจต้องฝากลูกชายไว้ให้พี่สาวเลี้ยง แล้วก็ตัดสินใจขายรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายเพียงชิ้นเดียวที่มีอยู่ในขณะนั้น เพื่อใช้เป็นต้นทุนในระหว่างเดินทาง ปรึกษากันว่า เราจะเดินทางไปทางไหนเนี่ย ในสุดก็ตัดสินใจว่า เดินทางไปหาลู่ทางทำมาหากินและตั้งต้นชีวิตใหม่ ที่จังหวัดสงขลา เพราะทราบมาก่อนว่าเพื่อนสามีเคยไปทำการค้าอยู่แถบนั้น ลูกเดินทางด้านต้นจากภาคเหนือลงไปถึงใต้สุดติดชายแดนประเทศมาเลเซีย โดยที่ไม่ทราบจุดหมายปลายทางที่แน่ชัด ว่าสุดท้ายแล้วเราจะไปพักอยู่กับใครที่ไหน ชีวิตวันข้างหน้าของเราจะเป็นอย่างไร ลูกถามทางไปเรื่อยๆว่า เออจนกระทั่งถึงที่หมายที่ที่จะไปเนี่ย แล้วลูกกับสามีก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยการลงทุนเปิดร้านขายส้มตำอืม แซ่บอีหลีเลย แล้วก็อาหารทางเหนืออืม เราสองสามีภรรยาก็ช่วยกันทำมาหากินอย่างขยันขันแข็ง แต่ขายได้ไม่กี่วันก็รวยเอ๊ะ ขายได้ไม่กี่วันปรากฏว่า <laughs> ขาดทุนแทบทุกวัน ต้นหายกำไรหดอีก โลกคิดมาก จนนอนไม่หลับ ต้องนอนร้องไห้ทุกคืน แต่ลูกโชคดีที่ยังมีสามี คอยเคียงข้าง เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจตลอดมา สามีคอยปลอบประโลมลูกปลอบประโลมลูกว่า ให้อดทน ดาริ่ง อดทนเถิด เดี๋ยวก็จะดีเอง แล้วก็เป็นจริงอย่างที่สามีบอก เอาละสิ เพราะผ่านไปไม่ถึงเดือน ลูกก็เริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆเพราะความปลอบประโลมเนี่ย กำลังใจของลูกที่เคยถดถอยก็เริ่มกลับคืนมา และแล้วในที่สุด ลูกก็สามารถตั้งตัวได้สำเร็จภายในระยะเวลาเพียงปีเศษ เมื่อภาวะการเงินของครอบครัวดีขึ้น ลูกจึงกลับไปรับลูกชายมาอยู่ด้วยกันที่สงขลา แล้วเราสามคนพ่อแม่ลูกก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมั่นคงตั้งแต่นั้นมา ต่อมาลูกก็ได้รู้จักกับกัลยาณมิตรท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์สอนพระพุทธศาสนาที่โรงเรียนของลูกชาย อาจารย์ท่านนั้นได้แนะนำให้ครอบครัวของลูก ได้มีโอกาสมาที่วัดพระธรรมกาย ลูกประทับใจมากค่ะ เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา ลูกและสามีให้ความสำคัญกับการแสวงหาทรัพย์มาเลี้ยงครอบครัวไปวันต่อวัน ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องการสั่งสมบุญกุศลเท่าที่ควร แต่ว่าเมื่อได้มาพบกับเส้นทางธรรม ลูกรู้สึกเลยว่า ชีวิตครอบครัวของเราเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ขึ้นจริงๆค่ะ ลูกและสามีจึงตั้งใจว่า จะร่วมสร้างบุญกับหมู่คณะอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เรื่อยไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ค่ะ ลูกชายลูกเป็นเด็กเรียบร้อยเรียนดีมาตลอด ชอบมาวัดและศึกษาธรรมะ ตอนเด็กๆเขาเป็นเด็กเลี้ยงยากเพราะมักจะเจ็บออดออดแอดแอดอยู่เสมอ ครั้งหนึ่งเขาป่วยหนักมีอาการไข้ขึ้นสูงชักตาเหลือก และตัวแข็ง ให้หมอรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย เมื่อหมดหนทางลูกจึงตัดสินใจนำลูกชายไปฝากให้พระรูปหนึ่งรับเป็นลูก ต่อมาไม่นานลูกชายก็เริ่มมีอาการดีขึ้น อีกครั้งหนึ่งลูกชายป่วยหนักมากไข้ขึ้นสูง และบ่นเพ้อว่าจะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ เวลาเขาไปจับตัวเขาเขาก็จะ ถีบ และบอกว่าจะเข้ามา พอเผลอปล่อยให้นอนอยู่ในห้องเขาก็เปิดประตูวิ่งออกไปจากห้อง แล้ววิ่งไปจนทั่วหมู่บ้าน ไปเคาะประตูบ้านคนโน้นคนนี้ ลูกจึงไปถามคนทรง คนทรงบอกว่าลูกชายหนีมาเกิด พ่อแม่เดิมเขาเขาจึงมาตาม ตอนนั้นลูกก็ยังไม่ค่อยยังไม่ได้เข้าวัดก็เลยเชื่อคนทรง คิดว่าคงจะจริงอย่างที่เขาว่า ปัจจุบันอาการป่วยของลูกชายหายเป็นปกติแล้วค่ะ พ่อของลูก เป็นหมอรักษาโรคเดคาถาอาคม ถึงคราวเพื่อนบ้านไม่สบายไม่ว่าจะดึกดื่นเพียงใดก็ตาม พ่อก็เต็มใจไปช่วยรักษาให้ทุกครั้งไป วิธีรักษาโรคของพ่อก็ไม่เหมือนใคร พ่อ จะทำน้ำมนต์เสกให้คนไข้กินก่อน และเทน้ำมนต์ที่เหลือใส่ขันน้ำ เอาเขี้ยวหมูป่าซี่โตๆมาชุบน้ำมนต์ แล้วจึงค่อยๆเช็ดให้คนไข้ตรงบริเวณที่ปวด พร้อมกับเป่าคาถาไปด้วย แปลกมากค่ะ ที่จู่ๆผิวหนังของคนไข้ก็กลับเปลี่ยนเป็นสีดำปนแดง เหมือนรอยช้ำขึ้นมาทันที หลังจากนั้นพ่อจะกลับบ้านมานอนฝันดูหนึ่งคืนก่อน หากตื่นเช้าขึ้นมาพ่อฝันว่ารักษาไม่หาย พ่อก็จะไปบอกเขาตามตรงว่า ถึงอย่างไรก็รักษาไม่หายจริงๆแต่ถ้าคนไหนพ่อฝันว่ารักษาหาย วันต่อไปท่านก็จะไปรักษาให้อีก แล้วก็เป็นอย่างท่านว่าคนไข้หายป่วยจริงๆค่ะ ทุกครั้งที่รักษาให้ชาวบ้าน พ่อไม่เคยเรียกร้องค่ารักษาใดๆ เขาจึงตอบแทนพ่อโดยนำดอกไม้ธูปเทียนของกินของใช้ เพียงเล็กๆน้อยๆมาให้ พ่อก็บอกว่าถือว่าทำเอาบุญกันแล้วกัน ปกติพ่อดื่มเหล้าบ้างแต่ว่าไม่ทุกวัน ท่านสูบบุหรี่มวนใบตองเป็นประจำ และเข้าวัดทำบุญบ้างตามประสาชาวบ้าน พ่อเสียชีวิตลงเมื่อปีสองห้าสามแปดรวมอายุได้แปดสิบห้าปี คำถาม วิบากกรรมใดทำให้ลูกมีชีวิตลำบากในช่วงต้น เกิดมาในครอบครัวเกษตรกรที่ยากจน ต้องอดมื้อกินมื้อ ทุกวันนี้ลูกถือศีลแปดทุกวันพระ สวดมนต์นั่งสมาธิทุกเช้าเย็นไม่ขาดเลย จะแก้ไขพ้นจากกรรมนี้ได้ หรือไม่ ทำอย่างไรจึงจะไม่ต้องมาเจอสภาพแบบนี้ในชาติต่อๆไปคะ เข็ดแล้วเห็นไหม เพราะเหตุใดลูกจึงต้องมาแต่งงานกับสามีโดยไม่เต็มใจ แต่แม้ลูกจะถูกไล่ออกจากบ้าน สามีก็ยังยอมมาลำบากกับลูกด้วย ลูกและสามีเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนหรือไม่คะอ่าสันนิษฐานไม่ได้จ้ะ ทำไมลูกจึงไม่ปิ๊งเขาตั้งแต่ต้นคะ ลูกและพ่อแม่สามีเคยทำกรรมอะไรต่อกันในอดีตมาหรือเปล่า ท่านทั้งสองจึงได้ไม่ชอบหน้าลูกและไล่ลูกออกจากบ้านคะ ท่านทั้งสองเสียชีวิตแล้วไปอยู่ภพภูมิใด ได้รับบุญที่ลูกและสามีอุทิศไปให้ไหมคะ ท่านฝากบอกอะไรมาถึงเราทั้งสองบ้างคะ วิบากกรรมใดทำให้ลูกต้องพลัดพรากจากญาติพี่น้องทั้งเหนือ มาอยู่ถึงชายแดนภาคใต้ และครอบครัวลูกได้มาเจอกลุ่มกัลยาณมิตรทางภาคใต้ แล้วก็ได้ร่วมสร้างบารมีกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ บุญอะไรจึงสามารถแต่งตัวได้สำเร็จภายในปีเดียว ลูกและพี่สาวที่อยู่เชียงราย ได้ดีกันเป็นพี่น้องกันมาก่อนหรือเปล่าคะ เพราะเหตุไรพี่สาวคนนี้จึงคอยช่วยเหลือลูกมาตลอดคะ เหตุใดพ่อของลูกจึงสามารถรักษาผู้ป่วยให้หายได้ เป็นอัศจรรย์ เคี่ยวหมูป่าชุบน้ำมนต์เป่าคาถาเกี่ยวข้องกับการรักษาโรคให้หายได้อย่างไรคะ ความฝันที่ทำให้พ่อรู้ว่า ผู้ป่วยคนใดรักษาได้หรือไม่ได้นั้น เป็นจริงหรือไม่ ถ้าจริงเป็นเพราะเหตุใดคะ พ่อลูกตายแล้วไปไหน มีความเป็นอยู่อย่างไร ลูกได้สร้างพระธรรมกายจำตัวให้ท่านและอุทิศบุญอื่นๆให้ท่าน ท่านได้รับหรือไม่ แล้วท่านมีอะไรฝากมาบอกลูกไหมคะ ลูกนำลูกชายไปฝากให้พระท่านรับไว้เป็นลูกแล้วอาการของลูกชายดีขึ้น เป็นเพราะเหตุอะไรคะ ลูกชายลูกมีความเกี่ยวข้องกับพระรูปนั้นหรือไม่อย่างไรคะ เป็นความจริงหรือไม่คะที่คนทรงบอกว่า ลูกชายลูกหนีมาเกิด พ่อแม่เดิมจึงมาตาม ทำไมเขาจึงมีอาการเพ้อวิ่งหนี ปัจจุบันการปัจจุบันอาการเหล่านี้หายเป็นปกติได้ เพราะเหตุใดคะ บุญใด ทำให้ลูกชายชอบเข้าวัดและศึกษาธรรมะ เรียนเก่งและสอบทางก้าวหน้าได้รับรางวัลชนะเลิศ ลูกและสามีอยากให้ลูกชายคนนี้มาบวชสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายจะเป็นไปได้ หรือไม่คะ ต้องประคับประคองเขาอย่างไรจึงจะสามารถสร้างบารมีไปได้ตลอดคะ ปีสองห้าสี่เจ็ดลูกป่วยเป็นข้อสะโพกเสื่อม จึงต้องเข้ารับการผ่าตัดและอาการก็ดีขึ้นเป็นเพราะวิบากกรรมอะไรคะ ลูกจะมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมคะ ทำอย่างไรจึงจะไม่ต้องมาเป็นโรคนี้อีก ในชาติต่อไปอีกคะ ลูกสามีและลูกชายเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะมาอย่างไร ครอบครัวของลูกจะต้องสร้างบารมีอย่างไร จึงจะได้ไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษกันทั้งครอบครัวคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ ลูกมีชีวิตลำบากในช่วงต้น ของครอบครัวเกษตรกรที่ยากจน ต้องอดมื้อกินมื้อเพราะ กรรมความตระหนี่ ไม่ทำทานบารมี และก็เป็นคนดื้อว่ายาก มีทิฏฐิมานะมาก อีกทั้งเวลาทำบุญ ในอดีตมักจะไม่ปิติในเบื้องต้นคือไม่ยินดีเนี่ย แต่จะมาปิติยินดีในตอนทำหรือหลังทำไปแล้ว จึงทำให้กรรมตระหนี่ได้ช่องในช่วงวัยเด็กจ้า ทุกวันนี้ลูกถือศีลแปดทุกวันพระ และนั่งสมาธิเช้าเย็นไม่ขาดเลย ก็ช่วยได้จ้า ยิ่งถ้าตอนทำทานบารมี ทำอย่างถูกหลักวิชา คือ ก่อนทำกำลังทำและภายหลังจากทำแล้ว มีจิตใจเบิกบานแจ่มชื่นปิติยินดีในการทำก็จะแก้ไขให้ไม่ต้องมาเจอสภาพดังกล่าวเหมือนชาตินี้จ้า ลูกแต่งงานกับสามีโดยไม่เต็มใจ แต่แม้ลูกจะถูกไล่ออกจากบ้าน สามีก็ยอมลำบากกับลูกด้วย เพราะเคยเป็นสามีภรรยากันแบบคู่ทุกข์คู่ยาก คู่บุญคู่บารมีสร้างบุญมาด้วยกันมาก่อนจ้ะ แต่ว่ามีอยู่ตอนหนึ่งนะ ชวนกันไปทำบุญ ตัวลูกน่ะ ได้งอนเขาอะ งอนเขา และลูกก็พูดออกมาเนี่ย กำลังทำบุญเลยนะ ชาติต่อไป จะมาเป็นภรรยาสามีกันอีกเลย แต่สามีก็อธิษฐานดังๆประชด กลับไป ว่า แม้เธอจะไม่ยอมเป็นภรรยา สุดที่รักของฉัน ก็ จะยังไงก็แล้วแต่ ฉันก็รักเธอแล้วก็จะต้องเอาเธอมาเป็นภรรยาฉันให้ได้ ดังนั้นช่วงแรกลูกจึงไม่ปิ๊งสามีจ้า เพราะความงอนของลูกนั่นแหละ พ่อแม่สามีนั้นไม่ชอบหน้าลูกและไล่ลูกออกจากบ้านเพราะ กรรมในอดีตชาติที่ลูกเป็นเศรษฐีเห็นไหมจ้าตรงข้ามกับชาตินี้เลยเนี่ย พ่อแม่สามีในชาตินี้เนี่ย ได้เอาที่มาจำนอง และไม่มีเงินมาใช้คืน จึงได้ยึดที่และบ้านแล้วก็ไล่เขาออกไป วิบากกรรมนี้ตามมาส่งผลจ้า พ่อแม่สามีตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาสายยักษ์ในระดับกลาง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมในทุกด้าน แต่ ก็ยังมีความขุ่นเคืองในตัวลูกลึกๆแต่ก็ยังดีกว่าดีขึ้นกว่าตอนเป็นมนุษย์ เพราะรู้เห็น เห็นผลหรือโทษของความผูกโกรธแล้ว ว่ามันไม่ดี จึงได้มาเกิดเป็นยักษ์ นี่ เป็นภูมิเทวาสายยักษ์ กรรมในอดีตที่ลูกไปไล่ลูกหนี้ที่ไม่มีเงินใช้คืน ให้ออกจากที่และบ้านจึงทำให้ลูกต้องย้ายถิ่นทำมาหากิน จากทางภาคเหนือมาอยู่ภาคใต้เลยจ้ะ แต่ด้วยบุญเก่าที่เคยทำกับหมู่คณะ จึงทำให้มาพบกับกัลยาณมิตรที่ภาคใต้ เห็นไหมดูเหมือนเซตโปรแกรมมาเลย แล้วก็ได้มาร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะอีกจ้า บุญที่ลูกได้ทำทานบารมีได้ตามมาส่งผล จึงทำให้สามารถตั้งตัวได้ในเวลาปีเดียวจ้า ลูกและพี่สาวที่อยู่เชียงรายที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลลูกมาตลอด เพราะเคยเป็นพี่น้องกันและก็เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาหลายชาติแล้วจ้ะ พ่อมีวิชาวิทยาธร จะใช้เขี้ยวหมูป่าชุบน้ำมนต์เป่าคาถาให้คนป่วยที่จะหมดวิบากกรรมอยู่แล้ว คือรักษาก็หายไม่รักษาก็หายให้หายได้จ้ะ โดยบางครั้งมีอาจารย์วิทยาธรมาช่วยด้วย ความฝันเป็นบางครั้งนะความฝันของพ่อเกี่ยวกับการรักษาคนป่วยนั้น บางครั้งอาจารย์วิทยาธรก็มาเข้าฝัน แต่บางครั้งก็เป็นเซนส์ของพ่อเอง ที่คาดการเอาตามความรู้สึกที่จะรักษาคนป่วยจ้า พ่อตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาสายวิทยาธร มีความมาอยู่กลางๆสบายดีพอสมควรจ้า ท่านได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม หนุ่มกว่าเดิม ท่านดีใจที่ลูกทำบุญอุทิศไปให้ท่านจ้า ลูกนำลูกชายไปถวายพระและต่อมาลูกชายมีอาการดีขึ้นเพราะ บุญเก่าที่ลูกชายทำไว้ในพระพุทธศาสนา ได้ช่องส่องผลจ้า ลูกชายลูกไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระรูปนั้นเป็นอะไรเป็นพิเศษ แต่การของลูกชายดีขึ้นกับพระบุญเก่าที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาได้ช่องแล้วจ้า ที่คนทรงบอกว่าลูกชายลูกหนีมาเกิดพ่อแม่เก่าเขามาตามนั้นก็ไม่เป็นความจริง ที่เขามีอาการเพ้อและวิ่งหนีก็เพราะพิษไข้ ที่เกิดจากกรรมในอดีตที่ชอบแกล้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยในวัยเยาว์ตามมาส่งผลจ้า มีมดตบยุงอะไรต่างๆพวกนั้น ปัจจุบันอาการดังกล่าวหายไปจนเป็นปกติเพราะบุญเก่าที่เคยบวชช่วงสั้น และบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาตามมาส่งผลจ้า ลูกชายมีบุญบวชติดตัวมาบางชาติก็บวชช่วงสั้นบางชาติก็บวชตลอดชีวิต ตามมาส่งผลให้สนใจธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้เรียนเก่งและสอบธรรมะทางก้าวหน้าได้ชนะเลิศ ลูกและสามีถ้าประคับประคองลูกชายคนนี้ให้ดีก็มีสิทธิ์มาบวชที่วัดได้ เพราะเขามีบุญเก่าติดตัวมาจ้าบุญบวชนะ ลูกป่วยด้วยข้อสะโพกเสื่อมจนต้องผ่าตัดแต่ต่อมาการดีขึ้นเพราะ เศษกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารโดยเฉพาะ มักจะชอบสั่งเนื้อตรงสะโพก สั่งให้เขาเก็บเอาไว้ตามมาส่งผล แต่ก็มีบุญที่ทำทั้งอดีตและปัจจุบันตามมาตัดรอนจึงทำให้อาการดีขึ้นจ้า ลูกต้องสั่งสมบุญทุกๆบุญทั้งทานศีลภาวนาแล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตเป็นทาน แล้วที่บุญกุศลแม่กับสัตว์ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาเอาไว้ จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ให้ทำบ่อยๆนะก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย ไม่ติดไปในภพเบื้องหน้าจ้า ลูกสามีและลูกชายก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง แต่ลูกชายเคยบวชอยู่กับหมู่คณะจ้า เคยบวชนะชาตินั้นน่ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้รีบขวนขวายการสร้างบารมีให้เต็มที่ อย่างสุดกำลังอย่าได้ตกบุญสักบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่ เหลือเชื่อ แต่จริง